ครับขออนุญาตนำโรงเรียนรัชนกนะครับมาเพื่อ มารับพรจากท่านนะครับแล้วก็ถือว่าวันนี้เป็นโอกาสเป็นทางการว่าจะเป็น หญิงเดี่ยวมือหนึ่งของโลก
ดีจังเลย ไว้สบายนะทุกคนนะ เอาใกล้ๆกันแล้ว รัฐบาลครม.ดีเสร็จนะ แล้วตัวสูงขึ้นเปล่า แล้วตัวเที่ยวนี่แหละโตเร็วนะ
สูงขึ้นค่ะสูงขึ้น
เพื่อสูงนะ วันตัวนายกเอาไปใช้ด้วยนะ ทำเองไอ้ที่ทำเองต้องใช้แล้ว โอนออกโอนออก จ้ะ มอบดีด้วยนะ จ้ะ
ญาติมอบไม้ประเภทแบดมินตันให้ท่านนายกด้วย
ขอบคุณนะ ด้วยนะ ตาเลย
เชิญเชิญค่ะ
ตรงนะ นี่ของการตาไม่ต้องฟังผม เยอะ นะ นะ คุณนายก ครับผม ดีด้วย ผมสบายเลยขาใช่ไหมจ๊ะ นะให้ความสำเร็จทุกคนนะ ไป โค้ช
โค้ชเป้ค่ะ
เป้มาเป้
สุดท้ายเป็นโค้ชเตี้ยค่ะ
เตี้ย
โค้ชเตี้ย
เตี้ยเตี้ยตัวสูง
เตี้ยค่ะซอโซ่ค่ะ
เตี้ย
ค่ะ
นี่คน ไทยที่จริงครับที่ว่าใช่ไหม ดูแล เตี้ยเตี้ย นี่ฮาว ครับ บอกไป
กราบขออนุญาต มอบไม้แบดให้กับท่านนายกแล้วก็ ผู้บริหารทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวมันตีกันเองเปล่า
ท่านตีกับเมหน้าตึกสักหน่อยไหมคะ ค่ะ
ขอบคุณนะให้แล้วนะ
ค่ะให้แล้วค่ะ ไม่เอาคืน
แล้วคุยแป๊บนึง
ค่ะไม่ใช่
ก็วันนี้นะยินดีที่ทุกคนได้ให้เกียรติและมาพบผมที่นี่ในวันนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงจากนายกรัฐมนตรีจากรัฐบาล ในการประสบความสำเร็จของน้องเมย์ในวันนี้นะครับในครั้งนี้ถ้าจำได้ปี ก่อนนั้นก็มาพบกันที่นี่อีกครั้งแล้วนะ ผมก็ได้ติดตาม ความสำเร็จของน้องเมย์มาโดยตลอดนะครับ ยิ่งในการแข่งขันครั้งนี้ทั้ง3แมตช์เนี่ยทั้ง3ประเทศที่ไปแข่งมาเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสดูในโทรทัศน์ด้วยพอดีมีโอกาส ก็มีอยู่อันหนึ่งนะครับท้ายมั้ง ใช่ไหม ที่ เกมแรกใช่ไหม ก็ดูเกม2ชนะมาเกม3ก็เริ่มตื่นเต้นเล็กน้อยใช่ไหมแต่เชื่อมั่นนะก็ส่งใจกันนะต้องให้ชนะนะ ก็ล้มยักษ์ได้ไง ใช่ไหมตัวสูงกว่าเธอตั้งเยอะใช่ไหมสูงกว่ามากเลย คนเขาก็กังวลว่าตัวสูงกว่าเยอะเขาไหวเหรอ บอกไอ้ไหวนะแข็งแรงตาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากขอบคุณ น้องเมย์และทุกคนที่ให้การสนับสนุนทั้งหมดนะครับทั้งฝ่ายรัฐและก็ฝ่ายสมาคมกีฬาด้วยนะกับท่านนายกด้วยนายกทั้งหมดเนี่ย ก็คือว่า ขอบคุณที่นำความสุขมาสู่คนไทยทั้งประเทศนะในช่วงสงกรานต์ในช่วงปีใหม่ไทยในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะ ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งของเรานะในประวัติศาสตร์ วงการแบดมินตันการกีฬาของเรานะทั้งนี้ก็ด้วยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ก็ต้องขอขอบคุณทางพ่อแม่ด้วยนะปู่กระด้วยอะไรด้วยนะคุณแม่ชื่ออะไรนะ คุณแม่ปู่นะ
แม่ปูกำมลาค่ะ
ธรรมลา นะแล้วก็ท่านนายกสมาคมทุกคนที่ใจจริงโค้ชเสี่ยโค้ชอะไรคนนั้นชื่ออะไรเป้กับเสี่ยเป้ที่ไทยป่ะ
เป้ค่ะ ไทยค่ะ
ไทยนะไทยคู่บราซิล
เป้เป็นลูกชายแม่ปูกำมลาค่ะ
อ๋อนี่เป้นี่เขาตั้งงานเล็กๆมาแล้วก็ดูแลกันมาใช่ไหม กว่าจะถึงวันนี้ได้เนี่ยเราเหน็ดเหนื่อยมาเยอะนะ ปีนี้อายุเท่าไหร่
21
21แล้วนะเกิด 2538 เพราะนั้นก็
8
ดีใจที่ประสบความสำเร็จในขณะที่ ยังแข็งแรงอยู่นะสิ่งที่เป็นห่วงตอนนี้ก็คือเรื่องอะไรล่ะการที่ต้องกลับไปรักษาแชมป์ใช่ไหม
ค่ะ
ผมเคยพูดไปแล้วนี่ว่าตั้งครั้งที่แล้วว่าชนะหรือแพ้ไม่สำคัญสำคัญที่ใจของเรา นะอย่าให้ใครอะไรมากดดันตัวเองทั้งสิ้นนะ
ค่ะ
ทุกอย่างเป็นด้วยตัวของตัวเองซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าเมย์ได้ทำอย่างนั้นมาในสนามการต่อสู้แบดมินตันนะครับ ก็ให้คนเขาตื่นเต้น อย่าให้คนเข้ามา pressure ใส่ตัวเรา อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือรักษาไว้ให้นานที่สุดนะ เต็มความสามารถแล้วได้ยังไงก็อย่างนั้นนะผมก็รับได้เสมอ แต่ก็อนาคตของเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ แล้วก็วันนี้ก็ ในเรื่องที่ขอไม่ต้องขอด้วยปากแล้วมั้งก็ฟังขอทางทีวีมาแล้วนี่เมื่อวานเนี่ย เรื่องโค้ชเคยเดี๋ยวก็เป็นไปตามขั้นตอนนะจ๊ะตามกฎหมายมีอยู่แล้วล่ะ มันจะต้องมีกติกาเดี๋ยวก็ต้องให้เราชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ได้ทำอะไรสักอย่างไว้ให้นะยังไม่บอกตอนนี้ให้มันเรียบร้อยก่อน ก็ เหลืออีกไม่กี่วันวันที่26นะ
25ค่ะ
25แล้วเดินทางไปวันที่เท่าไหร่
25ค่ะ
25เลยนะแล้วไปถึงแข่งวันที่เท่าไหร่
แข่ง27
26 27
เริ่ม 26แต่แข่ง27ค่ะ
แล้วมีเวลาพักผ่อนเพียงพอไหมเนี่ยตั้งแต่มาเนี่ยได้นอนบ้างยัง
นอนค่ะ
ออกข่าวทุกวันเนี่ย ก็ทางคุณนายกก็ดูแลหน่อยนะคือให้เวลาน้องพักผ่อนมาแล้วต้องออกกำลังกายซ้อมเสริมตลอดอยู่แล้วใช่ไหมทิ้งไม่ได้เลย ทิ้งในวันหนึ่งมันก็สนิมขึ้นนะระดับแชมป์ มันแชมป์นี่ก็มีสองอย่างคือ pressure จากคนดูกองเชียร์สอง pressure จากตัวเองนะสามก็คู่แข่งขันแต่ผมเชื่อมั่นว่าด้วยเราที่โตมาถึงวันนี้ได้ไม่ได้โตมาด้วยความสะดวกสบายมากนักนะด้วยความยากลำบาก ด้วยการดูแลด้วยการทำค้ำชูนะจนมาถึงวันนี้ได้ด้วยตัวของตัวเอง แล้วก็มีผู้ช่วยคนหนุนมาที่ดีมาโดยตลอดนะครับผมก็หวังแต่เพียงว่า ให้ผมเด่นตลอดไปนะ วันนี้อยากให้ไอดอลกีฬาอยู่แล้วใช่ไหม ไอดอลทางกีฬาแบดมินตันอยู่แล้วนักกีฬาอยู่ด้วยอยากให้เยาวชนคนไทยเนี่ย ทั้งเยาวชนทั้งผู้ใหญ่นะกลับมาเล่นกีฬาให้มากนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะเกี่ยวเรื่อง public health คือเรื่องสุขภาพของคนด้วย ประเทศไทยก็กำลังก้าวเข้าสู่เลยแล้วนะสังคมสูงอายุใช่ไหม ก็ดีคุณหญิงปรมาไม่ยอมเป็นนะ ไม่ยอมเข้าสู่สังคมสูงอายุไงนะ
ขอบคุณที่อวยพร
พวกเรายอมรับนะ พวกเราต้องยอมรับสังคมสูงอายุแล้วผม60 กว่าแล้ว ก็ เราคืออนาคตของประเทศไทยนะ ในอนาคตกันใกล้เนี่ยพอเดี๋ยวจบการศึกษาอีกอะไรอีกนะมันก็คง เป็นคนรุ่นใหม่นะก็ขอให้รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยให้ได้มากที่สุดนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่มันเป็นหน้าเป็นตาอันที่สองนอกจากเรื่องกีฬานะ แล้วก็ถือว่าเป็นตัวแทนวัฒนธรรม